ชิมแชะชิลโหมดชิม วันนี้พาทุกคนมาพบกับร้าน Saha Steak and Butcher ร้าน steak ที่เน้นเนื้อ dryaged คุณภาพดี ไม่ว่าจะเป็น T-Bone Sirloin Ribeye New York Strip Tenderloin หรือแม้กระทั่ง tomahawk ก็มีให้เลือกกินด้วยนะ Saha Steak and Butcher ได้เลือกสรรเนื้อที่มีคุณภาพจากในประเทศไทย มานำเสนอที่หน้าร้านให้ลูกค้าได้เลือกด้วยตัวเอง ใช้วัสดุคนไทยทำเอง ไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ ไม่ว่าจะซื้อกลับไปลงเตาเองที่บ้านสบายๆ หรือไว้ใจให้พ่อครัวทางร้านปรุงสดๆให้ทาน ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน วันนี้ชิมแชะชิลเลือกลองทานฝีมือพ่อครัวของทางร้าน เนื้อสันคุณภาพดี ย่างในอุณหภูมิที่พอเหมาะ ระดับความสุกที่พอสมควร ตามด้วยไส้กรอกสูตร homemade เจ๋งๆของทางร้าน แล้วตบด้วยชุดเนื้อลวกจิ้ม เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ รสชาติดีทีเดียว บรรยากาศของทางร้านเป็นแบบกันเองกันเอง มีตู้เนื้อชนิดต่างๆ ตั้งอยู่ด้านหน้า เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาเลือก แล้วก็มาถึงพระเอกของงาน เนื้อ tomahawk เผาไฟ ซึ่งพ่อครัวหยิบมาเผาให้ดูกันถึงข้างโต๊ะเลยนะ เนื้อ tomahawk ชิ้นนี้ถือเป็นงานชิ้นโบแดงที่ทางร้านนำเสนอในวันนี้ steak นุ่มๆ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว กินพร้อมสลัด อะไรจะฟินไปกว่านี้อีก นอกจากเนื้อสันต่างๆแล้ว appetizer ของทางร้านก็รสชาติดีไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นขนมปังกระเทียม ซีซ่าสลัด รวมไปถึงชุดไส้กรอก homemade ที่ได้กล่าวไปถึงก่อนหน้านี้แล้ว ล้วนเป็นเมนูทานเล่นที่รสชาติดีทั้งหมด ไหนๆกินของไทยแล้วก็ต้องกินสูตรไทยด้วย กระเพราเนื้อของทางร้านนี่อย่างนุ่มเลยทีเดียว แอดโคตรชอบอ่ะ พาสต้าของทางร้านก็รสเด็ดจัดเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสูตรเบคอนพริกกระเทียม หรือสูตรกระเพราก็รสชาติดีไปหมด Saha Steak and Butcher ตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งเลี้ยวจากถนนลาดพร้าวเข้าไปแค่ สามร้อยกว่าเมตรก็ถึงร้านแล้ว ด้านหลังร้านมีลานจอดรถ แต่มีจำนวนจำกัด หิวแล้วก็รีบมาลองกันนะจ๊ะ